นะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ
หรับเอนดูโรไม่เกิน 230
โนประตู5นะครับ
ตอนนี้น่าจับตามองเป็นที่สุด พี่ยอด เป็นไงบ้าง สูสีกันทั้ง
ช่างเวทนะครับตอง 5
7 ลำนะครับ
7 ลำนี่เหรอ ผมให้จับตาดูนะเหรอ มีไหม74ในนี้มันไม่มี
74ยังไม่เข้าครับ มี55ช่างเวท นะครับเบอร์9แล้วก็ตอง1แล้วก็มีเบอร์51ครับบอส16ช่างอันครับ
ช่างบอล
ดูครับในรุ่นไม่เกิน
เบอร์ 16ช่างอันเบอร์ 488เป็นธนศักดิ์เบอร์ 37 เป็นนภุทั้งหมด7ลำในสนามกับ5รอบไหล
KLX ไม่เกิน 230
อย่าลืมนะครับ การถ่ายน้ำหนักลงล้อออกจุดสตาร์ทปล่อยคลัตช์ให้น้ำหนักให้แรงลงที่ล้อใครจะทำดีกว่ากันครับใครจะทำดีกว่ากันการถ่ายน้ำหนักการปล่อยคลัตช์การเติมกระเร่งปล่อยคลัตช์เติมกระเร่ง ถ้าปล่อยแรงไป รถ ล้อไม่สัมผัสพื้น ไม่ดีนะครับ ตั้งโจทย์ให้นะครับ ปล่อยคลัตช์ยังไง ใครครับใครเข้าก่อนครับพี่ยอด
นะมันต้องดูลายโดดนะครับลายสุดท้าย finish นี่แหละครับ holeshot
ของใครเข้าก่อนครับพี่ยอด
น่าจะเป็นเบอร์
น่าจะเป็น
เบอร์แล้วครับ
ทีมงานช่างอันนะครับ
ตอง5หรือเปล่าเดี๋ยวดูนะครับมันยังไกล
ดูนะครับ
ไอ้รถขี่รถใครไม่มีเบอร์
1 1 2 3โอ้โห
ฮะ
อย่างนี้หายใจรถต้นคอแน่นอนครับ ยังมองไม่เห็น
ก็ทำไมไม่ใช้ชื่อจริงอ่ะ ใช้ชื่อจริงอย่าไปใช้ชื่อเล่นโบ๊ะรถน่ะไม่รู้อยู่แต่คนเนี่ย
มาครับ ที่หนึ่งนะครับ
เป็นรถของช่างอันนะครับขับโดยเจโน่นะครับใช้รถเบอร์ 16ตามด้วยเจ้าเต้ย
1 2ที่ 2น่าจะเป็นช่างเวทนะครับ
เก่งเล็กเก่งใหญ่นะครับพี่กับน้อง
ขับเต้ยสมเต้ย
16ช่างอันใช่ไหม
3
เบอร์ตอง1นะครับเป็นทีมงานจากนาแก่
ชัยเจริญนะครับ
ใจเจริญ
แสงเพชรมอเตอร์ ตอนนี้1 2 3 1 กับ 2ยังคั่วกันอยู่นะครับ มาดูนะครับว่าชิงนะครับมาดูนะครับว่าชัยเจริญนะครับ แสงเพชรมอเตอร์ นาแก จะไล่คั่วได้หรือไม่ครับโอ้โห ไอ้น้องชัยเจริญนี่ขับรถถือว่าอ่านเกมดีครับอ่านเกมดีครับผมว่าไม่รอดครับ ผมว่าหนีไม่พ้นครับ นี่การอ่านเกมอ่านลายครับการอ่านเกมอ่านลายของชัยเจริญดูนะครับดูนะครับ จากสายตาผมจะใช่หรือไม่ ต้องหนีนะครับ
มาแล้วครับที่หนึ่งนะครับ
ตอนนี้ที่นำอยู่ใครครับพี่ยอด16ช่างอันหรือเปล่า
น่าจะเป็นเบอร์ 16 นะครับทีมงานช่างอันส่งเข้าประกวดครับโดยเจ้าโน่
ทีมงานช่างอันนะครับ ที่สองน่าจะเป็นสมเต้ย
ที่ 2 เป็นเจ้าเต้ยนะครับใช้รถเบอร์ตอง 5 ของช่างเวทนะครับส่งเข้า
ช่างเวท
จริงๆโอ้โหจริงๆนะครับ
ประกวด
มาดูที่สามนะครับ
ลักษณะนะครับเบอร์16การขับขี่นะครับการ balance ตัวได้ดีมากนะครับการทรงตัวการ balance ตัวได้ดีมากนะครับดูนะครับว่าเวลาเขาขึ้นนะครับโอ้โหการ balance ตัวการเทน้ำหนักลงนะครับนี่สำคัญที่สุดแล้วโอ้โห นี่สำคัญที่สุดแล้ว หนีไปจนได้นะครับ ผมจะอ่านเกมผิดหรือไม่ครับ อย่างนี้เก็บอันยาก เก็บอันยากมากนะครับชัยเจริญแสงเพชรมอเตอร์จากนาแก เก็บยากครับอย่างนี้เก็บยาก ยากครับยาก นี่แหละครับ เอาละครับ มีสะกิดกันนิดหน่อย ขึ้นมายังครับชัยเจริญขึ้นมายังครับ
มาแล้วนะครับ รถพังไปแล้วสำหรับเบอร์
เวทเสียแล้วครับ
16 อะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้ตอง 5 ขึ้นมาที่ 1
มาครับผู้นำนะครับ ตองห้า
เจ้าเต้ขึ้นมาที่1แล้วนะครับที่2เกิดอะไรขึ้นรถสตาร์ทไม่ติดซะแล้ว
เต้ย อ้าว ที่สองหาย
มาแล้วนะครับมาแล้วเบอร์ 6มาแล้ว
ดูสมเต้ยนะครับ
อยู่ไหน อยู่ไหน
เบอร์ 16เกิดอะไรขึ้นกับรถ
ที่สอง
รถเข้าแบงค์แล้วดับนะครับต้องไล่
ทีมงานช่างอันนะครับ
ถ้าออกอาการเมื่อกี้ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยซะเหลือเกิน
เบอร์ตองหนึ่งชัยเจริญ
ที่ 3 เป็นเบอร์ตอง 1รุ่นต่อไปเป็น VIP กิตติมศักดิ์45 ปีขึ้นไปนะครับ45 ปีขึ้นไป รุ่นนี้เราถอดจากซีต้าออฟโรดนะครับเป็นที่ใส่วางรองเท้า หลังจาก VIP 45 ปีขึ้นไปเดี๋ยวจะให้เจ้ายศนะครับ มาทำการฝึกซ้อมนะครับโดยใช้รถเบอร์ 411 เป็น
ดูนะครับ ที่หนึ่งนะครับ
PTMP
ตองห้าช่างเวท
23 ของเกียรติสิวพังโคนนะครับจะมาขี่ให้เราได้ชมความรู้ความสามารถที่ระดับแชมป์ประเทศไทยสนาม 5 ให้สนาม 6 สนาม 7 นะครับ มาดูทักษะเทคนิคการขับของ แชมป์ประเทศไทยนะครับเจ้าพานุพงศ์สมสวัสดิ์หลังจากเสร็จจากรุ่น
น่าจะที่สองนะครับ
VIP 45 ปีขึ้นไป
ที่สองนะครับ โอ้ จะเป็นที่ 3นะครับตองมัง
โอเคนะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับเป็นรุ่นสูตรกิตติมศักดิ์ 45 ปีลงมานะครับเต็มเกตกันเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอรายชื่อนะครับจากทางคณะกรรมการมาก่อนนะครับเดี๋ยวมา แจ้งให้ทราบกันว่ามีใครบ้างนะครับสำหรับตอนนี้นะครับรุ่น Enduro ไม่เกิน 230 cc นะครับยังเป็นเบอร์ 555 นำอยู่นะครับตามมาด้วย เบอร์ 16 นะครับของช่างอัดนะฮะ
เฮ้ยต้องใส่เสื้อไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ครับที่ 1นะครับสมเต้ย
ใส่เสื้อรูปน <laughs>
โอเคครับผมเข้าเรียบร้อย
มันไม่ได้มันแท่นเฉย